วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 7 มกราคมพุทธศักราช 2560 เมื่อวาน หลวงพ่อได้ให้พระท่านอ่าน คอลัมน์ของท่านคุณเปลวสีเงิน เกี่ยวกับเจดีย์ขององค์หลวงตาแต่เมื่อวาน นี้ก็ คณะกรรมการลงไปประชุมอยู่ที่ ศูนย์ พยาบาลของทูลกระหม่อมฟ้าหญิงประชุมกันคณะกรรมการเกี่ยวกับสร้างเจดีย์ <coughs> หลวงพ่อก็มีแต่ รับทราบรับฟัง เดี๋ยวเราจะติดตามอีกว่า เสาเข็ม ที่จะลงไปนั้นน่ะ จะเป็นเสาสั้นยาวขนาดไหนเป็นเงินเท่าไหร่ ให้พวกเราคณะทาญาติโยม ลูกหลานที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเตรียมสตงสตังไว้นะ พวกเราลูกหลานทั้งหลาย เมื่อจะสร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตาลงรากฐานทีแรก เหมือนกับเราลงไปยืนอยู่ใต้แผ่นดิน <laughs> ปนมมือ แล้วก็ให้หลวงตา อยู่ นั่งอยู่บนศีรษะของพวกเรา พวกเราในฐานะลูกหลาน คนละมากคนละน้อยไม่ว่ากัน สองสามครอบครัวต่อหนึ่งต้นก็ได้หรือสี่ห้า ครอบครัวละหลายสิบต้นก็ได้เพราะมันเป็นพันต้นนะมันมากอยู่นะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะแจ้งข่าวให้ทราบ ในคณะกรรมการประชุมกันแล้วล่ะ แต่ยังไม่ ในทราบในรายละเอียดนะ แต่เสาเข็มนะแยกออกจาก อาคาร พวกเราจะตอก ทางวัดหรือว่าทางคณะกรรมการจะจัดการตอกเสาเข็มเอง เริ่มแล้วนะทีนี้นะเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย6 ปีนะลูกหลานนะ จะเข้าปีที่7แล้ว <coughs> ถ้าเด็กเกิดใหม่ก็เข้าโรงเรียนละ <coughs> เข้าประถมละ เจดีย์ของหลวงตายัง ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามากเป็นอย่างนี้แหละ นานาจิตตังนานาทัศนะ ใครๆก็เจตนาดีด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่บัดนี้จะหล่อหลอมให้เป็น แนวแถวเดียวกันทำความเข้าใจกัน อันนี้ก็ หลวงพ่อได้อ่าน คอลัมน์ของ ที่ท่านอยู่ วงนอก เหมือนกับท่านอยู่ข้างเวทีลักษณะอย่างนั้นแหละ ท่านก็ประมวลมา ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ทราบแต่หลวงพ่อได้ฟังแล้วก็ดี เป็นความคิดที่ดี เป็นผู้ เจตนาดีหวังดี ที่อยากจะเห็น พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตานะ แต่ในช่วงนี้ในวัดของเรา ก็ การดำเนินงานเกี่ยวกับกำแพง ก็ทำไปเรื่อยๆนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานยังทำอยู่ ค่าใช้จ่ายก็มี ไล่เรียงมาตามลำดับนั่นแหละ การทำงานขนาดนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นไปยังไงได้ยังไง แต่ก็ต้องมี ใช้จ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็พร้อมกัน ที่เราได้รับปากรับคำไว้วัดของเรานะ เมื่อก่อนพรรษาแต่น้ำยังไม่มา เราก็ได้คิด สร้างศาลาให้กับวัด 2-3 วัด มีวัดลุบเลา บ้านวังแค่วัดท่านเรืองท่านพระอาจารย์เรืองแล้วก็พระอาจารย์ตเวบ ท่านประทีป แล้วก็วัดท่านเจ้ย จากวัดหนองบัวลำพู เราก็ขึ้นโครงหลังคาละ แต่หลังหนึ่งเกือบเสร็จละลบเราเกือบเสร็จละ เปรียบว่าเกือบ 100% ละหลังนี้ แต่อีกสองหลัง มุงหลังคาแล้วก็ เราก็ให้ รางน้ำไป ทั้งสามหลังนะหลังน้ำสเตนเลส แต่ก็แพงนะ ดูแล้ว เกือบหลังละแสนมาเนื้อหน่อยนะ ฮะ หน่อย ประมาณเนาะ
รางน้ำ รางน้ำตกมี 60,000 มี 80,000
ไม่ถึงแสนเนาะ
ก็บ่ถึงครับผม แต่ถังน้ำเต็มครับ
รางน้ำเราก็ทำให้แล้วแต่เนี่ยพอทำรางน้ำให้แล้วแต่เนี่ยยังไม่มีถังน้ำเนี่ยทำไงฮะ เราก็เลยสั่งถังน้ำเข้ามาเมื่อวานพวกเราเห็นไหม ที่ออกมาเห็นท่อเป็นท่อๆนะเป็นท่อปูนซีเมนต์ผ่าวัดศูนย์กลาง2.50 เมตร เราก็เนี่ยเราเอาไปใส่ตามวัดนี่แหละเขามาพักที่วัดของเราซะก่อนจากนั้นเขาไปทำ ถังละ 50,000 นะลูกหลานนะ ถังละ 50,000ให้วัดละ2 ถัง หลบเรา2 ถัง สมประสงค์ท่านประทีป2 ถังท่านเจ้ย2 ถัง รวมกันแล้วก็เป็น ถังละ 50,000 ก็เป็น 300,000 เนี่ย อันนี้เราก็ได้ วัดของเรานะก็ได้จ่ายออกไป พอเราได้ทำน้ำมันจำเป็น เราจะไปใช้แต่น้ำขวดมันก็ไม่ได้มันต้องได้ใช้น้ำฝน ในถิ่นของเราอยู่ในป่าดงพงไพ่ ห่างไกลจากตัวเมือง มลภาวะเป็นพิษ พวกน้ำกรดพวกท่อไอเสียรถยนต์มันก็ไม่มีมันห่าง เพราะนั้นเราจึงใช้น้ำฝนเป็นน้ำดื่ม ได้ แต่เราก็ต้องกรองให้ดี ใส่ถัง เนี่ยแหละวัดป่าลักษณะอย่างนั้นต้องมีถังน้ำ เป็นน้ำฝนดื่ม แต่ก็เมื่อวานพร้อมกันก็ทาง โรงเรียนบ้านตาด ที่บ้านพ่อของหลวงพ่อนะ บ้านหลวงตาที่ท่านสร้างอาคาร เรียนมาหลายหลังที่อาคารโรงเรียนประชาบาล แต่หลวงตาล่วงลับดับขันไป ในโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ลูกหลานก็บอกโอ้โรงเรียนรู้สึกสำรุด สีพวกสีพวกอะไร ป้ายโรงเรียนก็เป็นป้ายเก่าแก่ ยังไม่ทันสมัยรุ่นใหม่ เขาก็มาขอกับหลวงพ่อ <coughs> อันนี้คือบ้านพ่อบ้านปู่ของเรา เราก็ไป <coughs> ฉันอาหารกับบิณฑบาตฉันอาหารกับหมู่บ้านตาดเป็นเวลาถึง14 ปี พ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้เลี้ยงเรา อันนี้เราก็กินพอน่าจะพอเป็นไปได้ หลวงพ่อก็ได้นะ ได้เจียดจตุปัจจัยออกไปเมื่อวานนี้ มอบให้ไปอีกนะ600,000จะแบบทำป้ายโรงเรียนบ้าง บูรณะซ่อมแซม ของโรงเรียนบ้างที่เขามาขอแต่ยังไม่พอนะ จำเนียงคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน600,000แต่ที่จะ ทำทอดผ้าป่าอีกเขาอยากจะได้ประมาณ1 ล้าน นี่แหละอันนี้คือ จตุปัจจัยในวัดของเรานะ ที่หลวงพ่อพูด เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้ฟังนะไม่ใช่ปัจจัยของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะไปทำการทำงานที่ไหน ก็เป็นปัจจัยของคณะสัตยาญาติโยมเอามาถวายคนละมากละน้อย มาเป็นของวัด ซ่อมวัดของเราก็ซ่อมอย่างซ่อมกำแพงซ่อมสะพาน เราก็ทำ แล้วก็แบ่งให้วัด ที่จำเป็นด้วยอย่างที่ว่า กระทั่งส่วนราชการที่จำเป็น เราก็มองดู เราก็แบ่งสรรปันส่วนไปอันนี้คือปัจจัยสี่ เราได้มาแล้วก็แบ่งปันลาภที่ตนได้มาโดยชอบธรรม ให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรไม่หวงไว้บริโภคแต่เฉพาะผู้เดียว อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าบางคน ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็บอกเอาทำไม ปัจจัยของสงฆ์ทำไมจึงเอาไปให้โยม ให้สงเคราะห์อนุเคราะห์โรงพยาบาลโรงเรียนสาธารณะ เพราะเป็นเงินของสงฆ์ ลูกหลานบางคนรุ่นเก่านะศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านก็ บางองค์ท่านก็ท้วงติงมา แต่หลวงพ่อเนี่ยเชื่อ ในธรรมคำสอนขององค์หลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวบอกว่า เมื่อ เราได้มาจากใคร ได้มาจากพี่น้องประชาชนชาวบ้าน ที่เขามาถวาย ในเมื่อเราเห็นว่าชาวบ้านเขา เดือดร้อน เราคืนให้เขา มันจะผิดที่ตรงไหน ถ้าหากว่าเรา ไม่ยอมแบ่งให้ชาวบ้านมันผิด มันผิดเพราะเหตุไรเพราะเราไม่ยอมแบ่งให้ชาวบ้านเพราะเป็นเงินของสงฆ์ เอามาใช้ในสงฆ์ แสดงว่าสงฆ์เห็นแก่ตัวเกินไป สงฆ์เห็นแก่ตัวสงฆ์ไม่ควรจะมาอยู่ในชุมชนของเขา พอได้มาแล้วไม่ยอมแบ่งให้ครับกับใคร มีแต่กินคนเดียว พอได้มาแล้วก็กินคนเดียวเหมือนกับไม่มองเห็นใคร แต่ตามไม่จริงเงินที่ได้มาจตุปัจจัยที่ได้มาได้มาจากพี่น้องประชาชน เขาถวายมาคนละมากคนละน้อย ในเมื่อเขาเดือดร้อน วัดวาศาสนาก็ต้องควรจะแบ่งปันไปให้เขา สาธารณประโยชน์โรงเรียนโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ อันไหนที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชน เราก็ควรจะแบ่งให้เขา แต่อย่าทำให้ตนเองเดือดร้อน อันนี้หลวงตาท่าน บอกอย่างนั้นนะหลวงพ่อก็ได้ยึดแนวแถว ปฏิปทาและว่าแนวความคิดของหลวงตาเพราะหลวงพ่อเห็นด้วย ที่ได้สิ่งของมาแต่ได้จตุปัจจัยมา เราจะมาเก็บงำไว้ ไม่มองเห็นใครเลย ไม่น่าจะถูก ในหลักธรรมคำสอนท่านก็บอกว่า แบ่งปันลาภที่ตนได้มาโดยชอบธรรม ให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว ที่ได้สิ่งของมาแล้วก็แบ่งปันสรรปันส่วน มองหน้ามองหลัง องค์หลวงตาท่านเป็นอย่างนั้นนะที่สอนลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่ล่าหลวงตามหาบัวท่านบอกว่า ถ้าคนขี้โกรธเนี่ย คนขี้โกรธถึงยังไงก็ยังอยู่ด้วยกันถ้ามีเป็นผู้เสียสละ แต่เป็นคนขี้ตนีทีเหนียวนะเราอยู่ด้วยไม่ได้ หลวงตามหาบัวนะหลวงปู่ล่านะถ้าคนขี้ตนีทีเหนียวนะ ไม่รู้จักแบ่งปันให้กับใครนะเราอยู่ด้วยไม่ได้ เนี่ยพวกเราฟังเอาไว้นะ คนต้องมีการเสียสละต้องมีการเฉลี่ยเผื่อแผ่กันแต่ก็อย่าไปใจใหญ่จนเกินไป คำว่าใจใหญ่คำนี้คล้ายๆว่าได้มาแล้ว ไม่รู้จักเก็บแล้วเผลอๆยังไปขอคนอื่นให้คนอื่นอีก อันนั้นมันไม่ถูกทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ในเมื่อเขาให้มา โดยเป็นธรรมเราก็รู้จักเก็บ พอเก็บแล้วก็ผู้ที่อยู่ใกล้ อย่าให้เขาเดือดร้อน พอได้มาแล้วก็โยนให้คนอื่นหมดแล้วก็ขอจากเขาอีก เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะครูบาอาจารย์ของตนเอง เขาก็ขนมาให้อีก ขนมาให้อีกก็โยนให้คนอื่นไปอีกแล้วก็ขอจากเขาอีก อันนั้นไม่ถูก อันนั้นเดือดร้อน ถ้าเราให้ใครเราก็ต้องบอกว่าพวกทูเจ้าทั้งหลายไม่ต้องเดือดร้อนนะ ที่เราให้ไปเนี่ยให้โดยเป็นธรรม เราได้มาโดยเป็นธรรม ได้ปัจจัยได้มาโดยเป็นธรรมเราต้องแบ่งเฉลี่ยเผื่อแผ่ ที่ตรงไหนที่ มันขาดตกบกพร่องอยู่ ที่จะช่วยเหลือได้ เราก็ต้องช่วยเหลืออันนี้แหละคือปัจจัยสี่ มันเป็นเครื่องอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ ถ้าเรา ไม่รู้จักแบ่งไม่รู้จักปันโลกทั้งโลกก็เดือดร้อนนะ ถ้าเราจะแบ่งปันแบ่งสรรปันส่วน พอประมาณพอให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำ สอนแล้วให้เป็นธรรมทำใจให้เป็นธรรม คำธรรมคำนี้คืออะไร คือไม่ให้ใครเดือดร้อนอยู่ในหลักเหตุผล ธรรมะธรรมะคำนี้นะไม่ใช่อื่นไกลนะศรัทธาญาติโยมนะคือหลักเหตุผล อันไหนคือถูกต้องอันไหนคือเป็นธรรม อันไหนคือ ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นนั่นแหละคือธรรม ถ้าหากว่าสิ่งไหนก็ตาม ถ้ามันไปสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง อันนั้นแปลว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันนั้นไม่ใช่ธรรม แต่ว่าธรรมะคำนี้ก็คือหลักเหตุผลการอยู่ด้วยกันมากน้อยอยู่ได้หลักเหตุผล เฉลือเผื่อแผ่กันมีความโอบอ้อมอารีกันเห็นอกเห็นใจกันมีเมตตาอารีต่อกัน แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวกัน ทางว่าพวกเราอยู่ด้วยกัน ด้วยธรรมการอยู่มากน้อยก็ร่มเย็นเป็นสุขถ้าอยู่ด้วยกิเลส ราคะโทสะโมหะ จะเดือดร้อนเพราะนั้นขอให้พวกเรา ทุกๆคนนะ จะเป็นครอบครัวก็ได้สามีภรรยาก็ตาม วัดวาศาสนาก็ตาม การอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปแล้วต้องระมัดระวัง คำพูดการเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน ถ้าหากว่าพวกเราอยู่คนเดียวไม่ว่ากันละอยู่คนเดียว เราจะทำยังไงอยู่ก็ได้เพราะคนเดียว แต่ถ้าสององค์ขึ้นไปสองคนขึ้นไปแล้วต้องระวัง เรียกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรกับเพื่อนกับฝูงให้ระวังวาจานะ วาจาเนี่ยสำคัญถ้าสอนไปในทางที่ถูกต้องก็เป็นธรรมดีถูกต้อง ถ้าพูดไปในทางที่ผิดมันก็ผิดนะ ในเมื่อมันผิดแล้วเนี่ยเสียหายหมู่พวกเพื่อนแตก พรรคแตกพวกเพราะวาจาเนี่ยก็มีมากต่อมาก มีการสร้างสรรค์ด้วยวาจาเนี่ยก็มากต่อมากอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเรื่องวาจาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอีกเหมือนกันนะ ให้ระมัดระวังแต่ถึงยังไง แต่พูดไปแล้วเนี่ยบางคนก็ถึงยังไงก็ไม่อยากจะเข้าใจ ดันทุลังอยู่อย่างนั้นนะ แต่พูดว่ามันไม่ถูก ดูแล้วมันไม่ถูก แต่ก็มองแต่มุมเดียวมองมุมใกล้ๆมุมรวม ไกลๆไม่มอง มองถึงประวัติศาสตร์มาด้วยสิ ประวัติศาสตร์เป็นมาอย่างไร มาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไง ไม่ใช่ว่า ประวัติศาสตร์ไม่ใช่แต่มองอยู่ในปัจจุบัน มองปัจจุบันคือบางคนตาสั้นนั่นเองสายตาสั้นมองไม่เห็นไกล ถ้ามองเห็นไกลก็ต้องมองเป็นประวัติศาสตร์อย่างพระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ประเทศอินเดียเป็นมาอย่างไร พระพุทธเจ้าอุบัติที่ไหน มีพระสาวกสมัยนั้นเป็นยังไง มายุคต้นเป็นยังไงยุคสองเป็นยังไงยุคสามเป็นยังไง จนประเทศอินเดียไม่มีพระเป็นยังไง เป็นเพราะอะไร ถ้าหากว่า เราศึกษาดูแล้วเป็นเสียแต่คนรู้ก็ไม่อยากจะรู้ทั้งที่รู้ก็ไม่ทำความไม่อยากจะให้รู้นะ อันนั้นมันก็สุดวิสัยนะ อันนั้นแปลว่าไม่เป็นธรรม จิตใจไม่เป็นธรรม ถ้าใจจิตใจเป็นธรรมแล้วก็ต้องรู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน นี่แหละ หรือหลักธรรมคำสอนของพุทธะ การอยู่ด้วยกัน ต้องมองกันด้วยเหตุด้วยผล รักเมตตากันสน เขาเป็นใครเราเป็นใคร ถ้ามีความเมตตาต่อกันแล้วก็อยู่ด้วยกันผาสุกนะ แต่เราเมตตาก็จริงอยู่แต่เขาไม่เมตตาเรา อันนั้นมันก็ต้อง ช่วยกันคิดอีกเหมือนกันจะปกป้องยังไง เหมือนกับ ยุงจะมากัดเรา เราก็ไม่ว่าเราก็ไม่ตบยุงเราไม่ฆ่ายุงแต่มันยุงมากินเราล่ะ เราจะทำยังไง เราจะปกป้องยังไงอย่างน้อยก็ต้องมี ผ้าห่ม แล้วก็ยากันยุง แล้วก็มีมุ้งลวด นี่แหละมันต้องมีต้องของปกป้องป้องกัน ป้องกันไม่ให้ยุงมากัดเรา นี่อันนี้ก็เหมือนกันเราอยู่ในโลกเนี่ย เราจะไม่ใส่ใจเลย ผลในสุดเราปล่อยปละละเลยจนเกินไปก็ทำให้ อยู่ไม่ผาสุกเหมือนกันนะเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดอีกเหมือนกัน เพราะนั้นการ อยู่ด้วยกันและการอยู่ร่วมโลกกัน ต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรอบคอบ ใช้ความอดทน ในหลักของพุทธศาสนา ท่านให้ใช้หลายๆอย่างเหมือนกันนะ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะอย่างหลวงพ่อเป็นพระกรรมฐาน จะกระโดดโลดเต้น อย่างอื่นก็ยังไง ก็ต้องอยู่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวลูกหลานให้อยู่ในศีลในธรรม อยู่อย่างพระ อยู่อย่างผู้มีธรรม อยู่อย่างผู้มีเหตุมีผล ให้รักเมตตาสามัคคีกันเอาไว้นะลูกหลานนะ ไม่ถึง100 ปีแล้วต่างคนต่างตายต่างคนต่างไปแล้ว ถ้าหากว่าเราทะเลาะเบาะแว้งกันมีแต่ทุกข์ใจเท่านั้นเอง เพราะนั้นให้พวกเรา รักเมตตากัน แต่ปกป้อง พุทธศาสนาเนี่ยต้องปกป้องดูแลช่วยกันดู อันไหนจะเป็นพิษเป็นภัย ใจของเราก็เถอะขนาดปกใจของเราก็ยังคิดไปในทางที่ไม่ถูกพระพุทธเจ้าท่านยังบอก เป็นมิจฉาทิฏฐิในการคิดไม่ถูก ในเมื่อคิดไม่ถูกมันทำออกไปมันก็ไม่ถูกพูดออกไปก็ไม่ถูกนะ เพราะนั้นระวัง ระวังกระทั่งความคิดนะ คิดความคิดตัวเอง แล้วก็ระวังความคิดของคนอื่นอีกต่างหากนะ เมื่อเขาคิดไม่ดี เราจะระวังยังไง สิ่งเหล่านั้นก็ต้องระเวียงระวังอีกเหมือนกัน แต่การระวังคำนี้นะ มันมีมากหลากหลายที่ต้องระเวียงระวังต้องระมัดระวัง เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะอยู่ณสถานที่ใด ให้สำรวมระวัง กายวาจาใจของตนเอง ถ้าพวกเราสำรวมกายวาจาใจของตนเองนั่นแหละ อยู่ณสถานที่ใดอย่างน้อยก็ตนเองเป็นสุขก่อน ถ้าหากว่า ตัวเองก็คิดปรุงฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา มันหาความสุขไม่ได้เหมือนกันนะ เรื่องนี่แหละจิตใจของเราเนี่ยสำคัญ ในหลักของพุทธศาสนาใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากในหลักของพุทธศาสนา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าใจเป็นมิจฉาทิฏฐิทำออกไปก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ การพูดออกไปก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิคนอื่นเขาเป็นมิจฉาทิฏฐินะใช่ เนี่ยเมื่อเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ เพราะเขามาเบียดเบียนเรานะเราก็เดือดร้อนแต่เอาเถอะ เราก็สำรวมระวังตัวของเราเองนั่นแหละ คือสำรวมใจของเรา สรุปแล้วคือ <laughs> อย่า มาเกิดในดีที่สุด พระพุทธเจ้าอย่ามาเกิด ถ้าเราเห็นสิ่งไหนก็ตาม ที่มันเกิดขึ้น ในโลกเนี่ยสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาให้เราน้อมมาหาตัวเอง สิ่งนั้นถ้าว่าเราเกิดมาพบหน้าชาติหน้ามันก็ต้องเจออีกแบบนี้ เกิดมาพบนี้ชาตินี้ก็ว่าร่มเย็นเป็นสุขพอสมควรแล้ว แต่ว่าบางภพบางชาติเราเกิดมาเนี่ยจะขนาดไหนอีกเนี่ยตามประวัติศาสตร์ที่เราได้ศึกษามา ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นมายุคอย่างนั้นขึ้นมามันจะทุกข์ขนาดไหน เนี่ยโอ้น่าเบื่อในการเกิดนะ แต่ขนาดเห็นพวก สัตว์สาราสิง ที่เขา มีอะไรให้ฟังสัตวโลกนะ เราเห็นเพียงแค่นั้นเราก็โอ้โหสลดหดหู่ สัตว์ทั้งหลายมันเบียดเบียนกันขนาดนั้นเชียวเลยนะ นี่แหละมนุษย์มนาก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ สรุปแล้วก็คือให้ตั้งใจภาวนา ตั้งใจภาวนาทำจิตใจให้ เป็นสมาธิให้เป็นปัญญา ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายอย่ามาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นแหละ เป็นบรมสุขของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านสอนพระสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นนะ ให้พวกเราศึกษา แต่ถึงยังไงก็ ท่านก็ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทเหมือนกันนั่นแหละ ความประมาทที่ท่านไม่ให้มี แต่ว่า ประมาทนอกประมาทใน ประมาทนอกก็คือการเป็นอยู่ การเป็นอยู่ชีวิตประจำวัน การเป็นอยู่ในโลก ประมาทในก็คือไม่ให้ลุ่มหลง ไม่ให้ยึดติด ขนาดร่างกายตัวเองยังไม่คิดว่าให้เป็นตัวตนของเราอีกสักวันหนึ่งมันจะต้องแยกกันแน่ๆกายกับใจ อันนี้ก็ให้มองมาหาตัวใจอีกเหมือนกัน นี่แหละคำว่าประมาทคำนี้นะ มันหลายขั้นตอนนะลูกหลานคณะทาญาติโยมนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดปราโดทีโร วันนาโด
ปฏิภาณโน
สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังโสติคัสติ อายุงดัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติ ยา
ทายันตุ
ปปัสสติติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภา
เวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพ
พมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆา
นุภาเวนะ
สดาโสที ภาวันตุเต